Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดี สวัสดีนะคะนะคะ ตอนนี้อยู่กับแม่มดข้าวปุ้น คนสวยคนน่ารัก อ๋อ เสียงหาย วันนี้ก็กักตัวเป็นวันที่ห้าแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ตาเขียวกว่าเดิมอีกอะเพื่อนดูดิ อันนี้แม่มดไม่ได้ไปตีกับใครหรือใครมาตีแม่มดนะ แม่มดเอาตาไปบวกกับประตูวิ่งตามหมานะคะ แล้วพอดีประตูมันหมาวิ่งเข้าห้องแม่มด แล้วแม่มดก็วิ่งตามมาแล้วประตูมันปิด เออ แล้วตาก็เลยไปตำกับประตูนะคะเพื่อนๆ เอ้ย แม่มดรีวิวรีวิวรีวิวที่แม่มดพูดคลิปที่แล้วแบบกำจัดไฝ กำจัดดีมากเลยครีมตัวนี้เพื่อนๆมันชื่อครีมว่าครีมกำจัดไฝสูตรโบราณจีจี้ของคุณจีจี้นะคะ เพื่อนๆลองไป search ในถ้าสำหรับใครที่มีความเชื่อนะ เกี่ยวกับการแบบกำจัดขี้แมงวันกำจัดไฝหรือกำจัดพวกฝ้ากระอะไรที่อย่างเงี้ยที่มันฝังลึกอะไรเงี้ยอันเนี้ยกำจัดได้ วิธีกำจัดก็คือสะกิดตรงที่เราจะกำจัดออกให้มันมันเกิดรอยแผลนิดนึง แล้วก็เอาครีมเขาแต้มลงไปนะคะ หรือหาพลาสแล้วจากนั้นก็หาพลาสเตอร์หรืออะไรมาแปะนะคะ ให้แบบเขาแบบอบๆเขาหน่อยให้เขาแบบทำปฏิกิริยากับกับแผลหรือกับไฝอะไรเงี้ยมันก็หลุดเนี่ยก็หลุดออกแล้วนะคะแม่มดก็แค่รอให้มันตกสะเก็ดนั่นเองใช้ดีใช้ดีเพื่อนๆอ่ะถ้าชอบการอ่านไพ่การดูดวงของแม่มดสามารถทำบุญค่าครูกับแม่มดได้ห้าบาทสิบบาทนะคะเพื่อนๆค่ะหรือจะทำบุญด้วยการกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยในการทำคลิปต่อไปและต่อๆไปต่อไปแล้วต่อๆไปนั่นเองนะคะเพื่อนๆอ่ะวันนี้มีเพื่อนๆเลือกสามกอมากับ pick a card ในหัวข้อที่ว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้ตอนนี้เวลานี้นะจะดูตอนไหนก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะมันก็จะเป็นช่วงเวลานั้นห้วงนั้นนั่นเองเพื่อนๆอ่ะกองที่หนึ่ง หนึ่งไม้กองที่สอง สองไม้นะคะแล้วก็กองที่สาม สามไม้ หนึ่งไม้ สองไม้ สามไม้นะเพื่อนๆเลือกภาพที่ชอบและดึงดูดสายตาเลยนะคะแม่มดจะไปแบบเร็วๆด้วยความที่ที่นี่อินเทอร์เน็ตมันไม่ค่อยดีนะคะแม่มดก็เลยไม่อยากอัดคลิปแล้วมันทำให้รอนานไม่อยากอัดคลิปยาวๆนั่นเองเพื่อนๆแม่มดอาจจะพูดเร็วนิดหนึ่งนะอ่ะคนกองที่หนึ่งค่ะสาธุสาธุสาธุด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าชุติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของเขาคนนั้นนะสาธุสาธุครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขาเขาคนนั้นคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคนกองที่หนึ่งเพื่อนๆที่น่ารักของแม่มดคะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคนกองที่หนึ่งในเวลานี้ The Temperance นะคะเจ็ดเหรียญสามถ้วยหกเหรียญใต้สำรับ คิงถ้วย เขาคิดถึงคุณนะ เขาพูดมาว่าเขาคิดถึงคุณ เขาคอยส่อง คอยแบบ คอยหาจังหวะ จังหวะหรือโอกาสดีๆที่อยากจะแบบ อยากมีช่วงเวลาดีๆกับคุณจังเลยอะ อยากมีช่วงแบบว่า เออ ได้ ได้ ได้สบตากัน ได้อยู่ใกล้ชิดกัน อยากจะแบบ อยากจะพูดคำพูดดีๆ หรืออยากจะแบบ offer คุณ อยากซื้อของให้ อยากดูแล อยากใส่ใจ อยาก take care คุณมากกว่าเนี้ย เพราะความรู้สึกของเขาเนี่ย คิงถ้วย นะ เขารู้สึกแบบ รักแหละ เอาตรงๆ คือคนกองที่หนึ่ง เขา เขาก็มีความรู้สึกดีๆให้คุณน่ะ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นรัก แต่มีความรู้สึกดีๆให้ มีความจริงใจให้นะ อะไรอย่างเงี้ย เออ มีความจริงใจให้เธอนะ มีความรู้สึกดีๆให้เธอนะ เออ เธอวนเวียนอยู่ในความรู้สึกของเราตลอดเลย อะไรแบบเนี้ย เราอยากมีช่วงเวลาดีๆกับเธอ ไพ่ดีมาก energy ของเขา ความรู้สึกที่มีต่อคุณอะ คือดีมากๆนะคะ คือดีมากๆเลยอะ เขาแบบ เขา เขาเฝ้ารอคอยจังหวะเวลาดีๆ ที่จะได้พบจะได้เจอหรือมีช่วงเวลาที่ดีด้วยกัน ได้มาเจอกัน ได้มาอยู่ใกล้ชิดกัน เขาอยากจะแบบหยิบยื่นทั้งคำพูดดีๆ หรืออยากจะให้สิ่งของดีๆกับคุณอะไรอย่างเงี้ย เออ อยากจะแบบมีช่วงปาร์ตี้ ช่วงดินเนอร์ ช่วงเวลาอยู่ อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ความรู้สึกของเขานะคะ แค่แบบคิดถึง อยากเจอ อยากอยู่ใกล้ แล้วตอนนี้เขาอาจจะแบบแอบส่องคุณ แอบสืบเรื่องคุณ แอบแบบว่า แอบแบบว่า มันก็ไม่เชิงแอบหรอก คุณอาจจะรู้ก็ได้ว่าเขาก็ส่องคุณอยู่ เขาก็สนใจในตัวคุณอยู่นะ เออ แต่ว่าเขาก็มีการแบบ เออ รอคอยนะ อยาก อยากเจอเด้อ อะไรเงี้ย คิดถึง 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 นะ คนกองที่หนึ่ง อารมณ์ประมาณเนี้ยค่ะ แม่มดมาส่งพลังงานประมาณนี้นะ ความรู้สึกของเขานะคะ อ่ะ คนกองที่สองค่ะ สองไม้ สาธุ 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 ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าชิติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของเขาคนนั้นนะ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขา เขาคนนั้นคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเพื่อนที่น่ารักของแม่มด คนกองที่สอง สองไม้ค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อนๆที่น่ารักตอนนี้นะ ชวบครับ รักแหละ โอ้ย ดี เอ็ม ดี เอ็ม Press รักที่สุดของดวงใจเด็กถ้วย อืม The Emperor ใต้สำรับล่ะ โอ้ย หกเหรียญ โอเค รัก รักนะ เรารักเธอ แล้วเราก็คิดว่าเธอนี่ขอพูดแทนความรู้สึกของเขาเลยนะ เรารักเธอแล้วเราคิดว่าเธอคือเนื้อคู่ของเรา เธอคือ The Empress และเราก็คือ The Emperor เขาคิดว่าคุณกับเขาคือเนื้อคู่กัน น่าหมั่นไส้คนกองที่สองมาก นะ หมั่นไส้สุดๆ ความรู้สึกของเขาคือแบบ คุณคือเนื้อคู่ของเขา คือคนที่คู่ควรกับเขามากๆ ตอนนี้เขารู้แล้วว่าคุณคือที่สุดของดวงใจ คือคนที่จะเหมาะที่จะมาเป็นพ่อของลูก แม่ของลูก คนที่จะอยู่เคียงข้างอยู่ดูแลกันไปตลอดชีวิตนี้ มาสวยมาก Two of Cups เนื้อคู่ขึ้น แล้วเขาก็คิดว่าเขาก็เป็นเนื้อคู่ของคุณ อะไรเงี้ย หรือเผลอๆคุณก็คิดแบบนั้น คุณเลยมาดูไงว่าเขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดเหมือนคุณไหมนะ ถ้าคุณไม่ได้คิดแบบนี้ก็อยากจะบอกว่าเขาคิดแบบนี้ เขาคิดว่าคุณแบบเป็นแบบเป็น true love อะ เพื่อนเป็น true love ของเขาเป็นแบบนะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเขามาดูนะ เขาก็มองว่าแบบคุณเป็นแบบเนี่ย The Emperor ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเขามาดู เขาก็มองว่าคุณเป็น The Empress อะนะ เขาแบบ คุณน่ารัก คุณน่ารัก คุณจริงใจ คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการ เขาอยากจะแบบ อยากดูแล อยาก take care อยากใส่ใจ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าคอยดูแลเขาไหม คอยใส่ใจเขา แล้วฝั่งเขาเองอะที่เป็นฝ่ายรับอย่างเดียวที่ไม่เคยได้เป็นผู้ให้อะไรกับคุณเลย อะไรอย่างเงี้ย เออ เขาอยากจะเป็นแบบผู้ให้บ้างนะ อยากตอบแทนความน่ารัก ความมีน้ำใจ ความใจดีของคุณ ความเป็นแบบเนื้อคู่ อะไรอย่างเงี้ย อืม โอ๊ย แค่นี้ละกันเนาะ คนกองที่สอง fulfill เด้อ โอ้ ไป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  เนื้อคู่ ไปไป บ๊ายบาย ไป คนกองที่สามค่ะ สามไม้ สาธุ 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 ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าชุติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนๆและบุญบารมีของเขาคนนั้นนะ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับเพื่อนที่น่ารักของแม่มดเวลานี้ตอนนี้นะคะ แม่มดจะไปแบบรวดเร็วขอโทษจริงๆนะ อาจจะไม่ได้พูดอะไรให้ละเอียดมาก แต่จะพูดให้ได้ใจความที่ดีที่สุดนะคะ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับเพื่อนในเวลานี้ตอนนี้นะ เดทและแปดเหรียญ สามเหรียญ อืม Queen of Swords หกถ้วย โอเค ความรู้สึกของเขาคือเขาอยากจะจบขบวนการอะไรก็ไม่รู้ในชีวิตของเขาที่อยากจะจบ อยากจะจบปัญหาอีลุงตุงนังที่แบบอาจจะปัญหากับคุณก็ได้แบบไม่อยากมีปัญหากับเธอแล้วในเวลาเนี้ย ไม่อยากไฟ ไม่อยากทะเลาะ ไม่อยากมีปัญหา อยากจะจบขบวนการปัญหา หรือตัวเขาเองถ้ามีพันธะหรืออะไรที่แบบการติดปัญหาเกี่ยวกับการงาน การเดินทาง หรือความสัมพันธ์อื่นๆ เขาก็อยากจะจบ จบปัญหาตรงนั้นน่ะ เพื่ออยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะปลูกต้นรักกับคุณแบบค่อยเป็นค่อยไปแบบแปดเหรียญแบบ เรามาแบบ เรามาปลูกต้นรักกันใหม่ไหมเธอคนดีฮะเรารู้สึกผูกพันกับเธอมากเลยอ่ะ เราแบบเราตัดเธอออกจากความรู้สึกไม่ได้ผูกพัน เขารู้สึกผูกพันกับคุณ นะโอ้ยพอเปิดไพ่ไพ่ออกมาอีก เพราะคุณเป็นเหมือน The Sun น่ะ คุณเป็นแสงสว่างในชีวิตของเขา The Sun มาคู่กับหกถ้วยคืออะไรที่แบบผูกพันลึกซึ้งทางจิตวิญญาณได้ เขารู้สึกว่าคุณคือสิ่งที่เป็น เป็นเหมือน อะไรที่มันคือการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของเขา เขาอยากจบนะ อยากจบปัญหาที่มีกับคุณ หรือจบปัญหาในตัวเขาที่ไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์อะไรคุณได้ เพราะเขากลัว กลัวอะไร กลัวว่าคุณจะคัดเขาออกจากชีวิต กลัวว่าคุณจะไม่ต้องการเขาแล้ว เพราะตอนนี้ตัวตนของคุณมันเข้มแข็งกล้าหาญและกล้าตัดกล้าไฟกล้าพูดเหมือนคนที่แบบว่ารู้คุณค่าในตัวเอง คุณเป็นครูบาอาจารย์ด้วยไหม คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนสอนคนอื่นด้วยไหม คุณอาจจะเป็นหนอนหนังสือชอบอ่านหนังสือชอบ อ่าหาความรู้ใส่ตัวเอง เป็นนักจิตวิทยาหรือว่าอะไรก็ได้ที่แบบดูมีความรู้ดูมีภูมิดูเป็นคนที่แบบฉลาดกล้าหาญดูแบบเป็นคนช่างพูดช่างเจรจาอะไรเงี้ย ตัดคือตัดจบคือจบรักความยุติธรรมอะไรแบบเนี้ยค่ะ เขามองว่าคุณเนี่ย อืม เป็นคนที่ ถ้าตอนเนี้ยเขาเขาไม่ทำอะไรสักอย่าง กับตัวคุณ เขารู้ว่าคุณอ่ะจะตัดเขาแหละ คุณจะคัดเขาแหละ คุณจะไม่สนใจเขาแหละ แต่ความรู้สึกของเขาคือแบบ เธอฉันยังผูกพันกับเธออยู่เลยอ่ะ เธอยังเป็นอะไรที่แบบยังน่ารัก ยังเป็นแสงสว่าง ยังเป็น The Sun ยังเป็นหกถ้วย มันมีความรู้สึกผูกพันแบบว่าเป็นคนรักเก่าแล้วมาพบเจอกันใหม่ก็ได้ คุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างทางด้านอายุก็ได้นะคะ นะ อาจจะมีความแตกต่างกันทางด้านอายุเพราะได้หกถ้วยเกิดขึ้นนะ คุณอาจจะเด็กกว่าเขาหรือไม่เขาก็เด็กกว่าคุณ The อ่า The Sun เกิดขึ้นด้วย อืม นั่นแหละ เขาก็อยากมีช่วงเวลาดีๆกับคุณแหละ อยากมีแบบว่า เออ อยากแบบว่า อยากกลับมาสานความสัมพันธ์ หรืออยากอาจจะเอางานมาอ้างไหม เอาสังคมเพื่อน เอากลุ่มเพื่อน เอาอะไรก็ได้ สถานการณ์อะไรมาอ้าง เพื่อแบบอยากอยู่ใกล้ อยากใกล้ชิด อยากแบบว่า อยาก อยากเริ่มต้นใหม่ อยากจบปัญหาที่เราแบบทำร้ายจิตใจกันตอนเนี้ย คือแบบจบได้ไหมปัญหา แล้วมาปลูกต้นรักกันใหม่ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์เขาประมาณเนี้ย คุณเขา เขาปุ้นมองว่าถ้าเขาคิดกับคุณแบบเนี้ย เขาน่าจะทำให้คุณเจ็บ ปวดเสียใจ แล้วก็น่าจะทำให้คุณผิดหวังในตัวของเขามากๆ จนเขารู้สึกแบบ เขาไม่สามารถ ไม่สามารถลืมคุณได้ หรือไม่สามารถเอาคุณออกจากความรู้สึกได้ หรือเอาคุณออกจากชีวิตได้ เขาต้องมีคุณอยู่ในชีวิตนะ เขารู้สึกว่าเขาต้องมีคุณอยู่ในชีวิต เพราะคุณเหมือนเป็นน้ำชโลมใจ ภาษา เหมือนเป็นน้ำชโลมใจ เป็นเดอะซัน เป็นแสงสว่าง เป็นอะไรที่แบบน่ารัก ต้องมีสิ่งน่ารักน่ารักแบบเนี้ยอยู่ในชีวิต ถ้ามันขาดคุณเหมือนขาดใจ อารมณ์ประมาณเนี้ยนะคะ เหมือนไพ่ที่คุณเลือกแหละสามไม้มันเหมือนชีวิตของเขามันเหมือนมีการเลือกอะไรมากมายในชีวิตแต่เขาก็อยากเลือกคุณนะเขาอยากจะจบปัญหาต่างๆเพื่อเลือกคุณอะไรเงี้ยคนกองที่สามเขาพูดอาจจะพูดเยอะเพราะมันดูมีประเด็นนะมันไม่เหมือนคนกองที่หนึ่งคนกองที่สองมันประเด็นมันไม่ได้เยอะประเด็นคนกองที่หนึ่งก็คือแบบคิดถึงคนกองที่สองคือรักเลยเป็นเนื้อคู่อะไรเงี้ยแต่คนกองที่สามมันเหมือนมันมันมีประเด็นมันมีการทำร้ายจิตใจกันมันก็เลยมีการแบบอยากจบปัญหาไอ้ลุงตุงนังที่แบบมันเกิดขึ้นแล้วอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณแบบอาจจะในลักษณะของเป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้ค่อยเรียนรู้กันไปค่อยอะไรกันไปแต่เขารู้แค่ว่า เขาจะต้องมีคุณในชีวิตเออไม่ว่าจะให้คุณอยู่ในไม่ว่าตัวเขาเองอ่ะจะอยู่ในส่วนไหนในชีวิตของคุณหรือตัวคุณจะอยู่ในส่วนไหนชีวิตของเขาก็ได้แต่ว่าต้องมีกันและกันประมาณนี้ค่ะคุณคือสิ่งน่ารักคือสิ่งที่ ที่เข้ามาเติมเต็มบางอย่างในชีวิตของเขาที่มันขาดหายไปโอเคประมาณนี้นะคะเพื่อนๆกองที่สามแม่มดก็ คงล่ำลาคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะเพื่อนๆโอเคสำหรับคลิปคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้แม่มดข้าวปุ้นคงต้องล่ำลาไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย